ที่สองมายาเนี้ยสิบเจ็ดโลโก้
ครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมไปเดินตลาดมาแล้วเนาะ ก็กำลังจะกลับไปที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวกันวันนี้ สายมากแล้วนะเพื่อนๆไป ไปกันครับกลับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราดีกว่า วันนี้ซื้อของเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะ ขายของ ขายได้เยอะก็ซื้อของเยอะเพื่อนๆ เออ เป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะเพื่อนเนาะเราขายของหมดเกลี้ยงเราก็ต้องซื้อของ เยอะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่า น้องฝนจะมา เยี่ยมเยือนเราหรือเปล่า เพราะเมื่อคืนนี้โชคดีมากนะฮะหลังจากที่เก็บร้านเสร็จปั๊บฝนก็ตกทันทีเลย ทีแรกวันนี้ผมว่าจะ เดินมาตลาดนะเพื่อนแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับแต่ทีนี้ มันไม่ไหวฮะซื้อของเยอะ มันซื้อของเยอะเกินไปผมก็เลยเอารถมาดีกว่า ยอมฮะยอมยอมรถติด เพราะว่าถ้านั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปโอ้ หิ้วของพลุงพลัง วันนี้ยอมรับนะเพื่อนนะค่าใช้จ่ายเพียบ ตรงซอยหลังโลตัสนี่น้ำมันท่วมขังเนาะเพื่อนเนาะขับเร็วขับแรงไม่ได้เนาะ เดี๋ยว น้ำมันกระเด็นกระเซ็นใส่พวกพี่ๆมอเตอร์ไซค์เขา เราต้องค่อยๆขับมาเรื่อยๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็กลับมาถึงร้านแล้วเนาะ ก็วันนี้สายเลยทีเดียวเพื่อนๆไปเราไปล้างหม้อน้ำซุปกันดีกว่า ครับเพื่อนๆหลังจากที่ล้างหม้อน้ำซุปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไป หม้อน้ำซุปไปตั้งไฟดีกว่าเนาะ วันนี้ได้เนื้อส่วน เอ่อ เห็นร้านเนื้อเขาบอกเป็นเนื้ออ่าเป็นเนื้อน่องนะเพื่อนเนาะนี่นะฮะ เป็นเนื้อส่วนน่องว่างั้นนะฮะ ได้มาสองชิ้นนะครับเพื่อนๆเนาะเหมือนไก่เลย นี่นะ เอามาทำเนื้อตุ๋นหรือเนื้อเปื่อยนั่นเพื่อนเนาะ ก็ลองดูน่าจะอร่อย เราเอาลงน้ำมันน้ำซุปกันนั้นเพื่อน น้ำซุปเราปรุงเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เหมือนเดิมนะฮะรอให้มันเดือดรอให้น้ำซุปเดือดประมาณสี่สิบอ่าสี่สิบห้านาที พูดลิ้นติดติดขัดขัด ครับเพื่อนๆ <coughs> ผ่านไปสี่สิบห้านาทีแล้วเนาะน้ำซุปเราเดือดแล้ว นี่ฮะโอ้โหเดือดแล้วเรียบร้อย หน้าตาสวยงามมาก น่าอร่อย โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวเราถึงก่อนเนาะ